ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรี
การขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในดินแดนอีสานใต้ที่จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์เมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนในหลายหน่วยงานนะครับที่ได้มาช่วยกันส่งเสริมผลักดันให้เกิดกระแสความตื่นตัวทางด้านธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลหรือ Tourism for All ในยุควิถีปกติใหม่หรือ New Normal โดยเฉพาะททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ได้ร่วมกันส่งเสริมและผลักดันให้เกิดเส้นทางการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในหลายจังหวัดในทั่วทุกภูมิภาคของเมืองไทยครับ
อยู่อย่างไทยเที่ยวแบบไทยๆมี friendly design
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเที่ยวเมืองไทยด้วยความไม่ประมาทเพื่อความปลอดภัยจากโรคระบาดและร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเส้นทางล่าสุดในดินแดนอีสานใต้ที่เมืองลูกชิ้นยืนกินจังหวัดบุรีรัมย์เชื่อมโยงสู่จังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ร่วมกันส่งเสริมผลักดันให้ทุกสถานที่แหล่งท่องเที่ยวและบริการด้านการท่องเที่ยวเช่นโรงแรมรีสอร์ทที่พักและร้านอาหารการปรับปรุงและพัฒนาให้มี Friendly Design เพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้มาท่องเที่ยวอีสานใต้กันได้โดยสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมครับ
เมืองไทยเรามี friendly design
เรามีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Tourism for All นะครับทางบุรีรัมย์เนี่ยพร้อมที่จะมีการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวกับคนทั้งมวลนะครับความพร้อมที่จะดำเนินการให้ทุกคนและทุกท่านนะครับสามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวเข้าถึงสินค้าบริการของการท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์เป็นตามเป้าหมายของกลุ่มอารยสถาปัตย์นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางมูลนิธินะครับที่ได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยว Tourism for All ในจังหวัดบุรีรัมย์ครับขอบคุณครับ
ทัวร์อารยสถาปัตย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อคนทั้งมวลที่เมืองซอกกราวจังหวัดบุรีรัมย์เย้
ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี friendly design
ค่ะเรามีความพร้อมที่จะรองรับตั้งแต่การเข้าถึงเมืองนะคะเรามีนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้ที่นั่งวีลแชร์นะคะโดยเฉพาะที่ Elephant World ที่นี่นะคะรองรับนะคะไม่ว่าจะเป็นการชมบรรยากาศของวิถีชุมชนช้างนะคะก็ต่อยอดจากทางอปทที่พัฒนามาเราก็ต่อยอดทางการตลาดเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้เพื่อคนทั้งมวลเลยนะคะค่ะ
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ส่งเสริมการยสถาปัตย์ รองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเย้
เขาทะเลแม่น้ำวัดวาอารามวัฒนธรรมของไทย
และอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการช่วยกันขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในยุค New Normal นั่นก็คือบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลครับ
เมืองไทยเรามี Friendly Design
เราจะต้องดูแลในเรื่องความอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆดังนั้นโดยทั่วไปเราก็จะมีที่จอดรถเฉพาะของกลุ่มผู้พิการนะคะแล้วก็มีสถานที่ในเรื่องของแรมป์หรือในเรื่องของการเคลื่อนย้ายของผู้ป่วยให้สามารถที่จะเชื่อมระหว่างตึกต่างๆห้องน้ำณปัจจุบันนี้เราก็พยายามปรับในเรื่องของกายภาพต่างๆให้เอื้ออำนวยความสะดวกกับผู้ผู้ป่วยและในโรงพยาบาลมีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงและโดยหลักของเราก็ก็มีห้องน้ำผู้พิการในทุกตึกอยู่แล้ว
ลูกหลานเราสบายทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัย
โรงพยาบาลบุรีรัมย์เรามีอารยสถาปัตย์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการผู้สูงอายุและเด็กนะคะ ก็จะมีทางลาดห้องน้ำนะคะ แล้วก็ที่จอดรถสำหรับคนพิการที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว สามารถ ใช้บริการโรงพยาบาลเสร็จ แล้วก็กลับบ้านได้ทันเวลาค่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความพร้อมในเรื่องของการขับเคลื่อนงานคนพิการค่ะในการที่จะทำให้เป็นการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะคะโดยเน้นให้จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวแล้วก็เน้นในเรื่องของ quality of life นะคะก็ก็อยากจะเชิญชวนให้ไปเที่ยวชมที่เขากระโดงซึ่งเป็นอีกหนึ่งผลงานในเรื่องของอารยสถาปัตย์เพื่อการท่องเที่ยวสำหรับคนทั้งมวลค่ะ
งดงามวิไลท่องเที่ยวสุขใจเมืองไทยของเรา
ขอขอบพระคุณบุคลากรทางการแพทย์และทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มาร่วมกันส่งเสริมผลักดันให้ทั่วทุกสถานที่ทั่วทุกจังหวัดของเมืองไทยได้มีอารยสถาปัตย์ที่คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้สะดวกปลอดภัยส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวไทยยุค New Normal เพื่อสุขภาพความสุขและความปลอดภัยของพวกเราคนไทยทุกคนครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบายทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงามท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบายทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงามท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design